สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งกับพวกเราไกด์บี๋พาทัวร์ครับไกด์บี๋พาทัวร์วันนี้จะพาท่านนะครับไปที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรครับเพื่อที่จะไปทำหนังสือรับรองการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโควิด -19 สำหรับการเดินทาง หรือที่เรียกว่าวัคซีนพาสปอร์ตเล่มนี้ครับ วันนี้เราจะไปกันแบบ walk in เลย เตรียมเอกสารอะไรบ้าง ไปพร้อมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ ผมและภรรยานะครับ เราได้รับวัคซีนเข็มแรกในวันที่ 29 เดือนมีนาคม แล้วก็เข็มที่ 2 ในวันที่ 21 เดือนเมษายน 2564 ที่ผ่านมาครับ เมื่อได้รับวัคซีนครบแล้วก็จะมีหนังสือรับรองใบนี้ออกมาครับ วันนี้ผมจะพาท่าน Walk in ไปทำวัคซีนพาสปอร์ตที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรครับ โดยเอกสารที่ต้องเตรียมก็คือ 1. หนังสือรับรองการฉีดวัคซีน 2. พาสปอร์ต 3. บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เงินอีก 50 บาทครับ วันนี้ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ไปกันเลย ครับเพื่อนๆ และตอนนี้บีก็มาอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรแล้วครับ อยู่ที่หน้าตึกเฉลิมพระเกียรติ เดี๋ยวเราจะไปทำวัคซีนพาสปอร์ตกันแล้ว ตามมาเลยครับ ครับ และเมื่อเข้ามาด้านในแล้วนะฮะเคาน์เตอร์ซ้ายมือเลยครับ พี่พยาบาลแสนสวยครับ นั่งรออยู่ เตรียมเอกสารมาให้ครบ พาสปอร์ต ใบรับรองการฉีดวัคซีน บัตรประชาชน แล้วก็ยื่นเอกสารได้เลยครับ ครับผม โอ้โห รวดเร็วมากเลยครับ 20 นาทีเท่านั้น เสร็จเรียบร้อยแล้ววัคซีนพาสปอร์ต เอาละ เราก็รอเวลาเที่ยวกันครับ ครับ และนอกจากที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรที่ผมไปมาแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายสถานที่ที่เปิดให้บริการการทำวัคซีนพาสปอร์ต ตามนี้เลยครับ ครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือขั้นตอนการทำวัคซีนพาสปอร์ตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฉีดวัคซีนครบตามกำหนดแล้ว ก็สามารถที่จะไปทำเอาไว้ได้เลยครับ เมื่อพร้อมที่จะเดินทางเมื่อไหร่ ก็สามารถไปได้ทันทีครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากกดไลค์แฟนเพจไกด์บี๋พาทัวร์แล้วก็กด subscribe YouTube ช่องไกด์บี๋พาทัวร์ด้วยครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ